สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 21 มีนาคมกับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ คุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี้นครเกาสงเกิดอุบัติเหตุรถบัสที่บรรทุกผู้โดยสาร 27 คน ชนเข้ากับอุโมงค์ลอดทางยกระดับ สภาพหลังคารถพังยับเยิน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 1 ราย และบาดเจ็บ 14 ราย นอกจากนี้นะครับเมื่อช่วงเที่ยงของวันเดียวกัน กรุงไทเปยังเกิดเหตุรถประจำทางสายชิงยี่เมนรายพุ่งชนกับร้านชาบูแห่งหนึ่งจนส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ 2 รายอีกด้วย แรงชนส่งผลให้หลังคารถเปิดออกเกือบครึ่งคัน กระจกรถแตกกระจายเต็มพื้นถนน แม้ด้านหน้าอุโมงค์จะมีป้ายกำกับไว้ว่าจำกัดความสูงไม่เกิน 2 เมตร เบื้องต้นคาดการณ์ว่าคนขับอาจไม่คุ้นชินกับเส้นทาง จึงขับรถเข้าอุโมงค์ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ส่งผลให้ชายวัย 80 ปี ที่นั่งอยู่ด้านบนคนขับเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ลูกสาวของผู้ตายเปิดเผยว่าเธอเพิ่งวางสายจากคุณพ่อไปไม่นาน ก่อนที่จะได้รับโทรศัพท์แจ้งข่าวร้าย
他说我们在高雄绕了大概1个小时就到了，那个口气听起来是很像是有点不高兴，因为不该是绕这么久。
รถทัวร์ที่ประกอบด้วยลูกทัวร์ทั้งหมด 27 คนคันนี้อยู่ระหว่างการเดินทางกลับจากทริปอาลีซาน ซึ่งลูกทัวร์ส่วนใหญ่เป็นชาวเกาสงและอดีตพนักงานบริษัทฟอร์โมซาพลาสติกที่เกษียณอายุงานแล้ว เมื่อเวลาประมาณ 20:30 น.ของวันที่ 20 มีนาคม ขณะที่กำลังวิ่งใกล้ถึงจุดหมายปลายทาง รถเกิดชนเข้ากับอุโมงค์ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 1 ราย และบาดเจ็บอีก 14 รายนอกจากนี้ช่วงเที่ยงของวันเดียวกัน เขตชิงอี้ของกรุงไทเปก็เกิดอุบัติเหตุรถประจำทางสายชิงอี้เมนไลน์พุ่งชนร้านชาบูแห่งหนึ่งจนส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ 2 รายอีกด้วย คนขับเผยว่าขณะเกิดเหตุจู่ๆรู้สึกไม่สบาย จากนั้นก็พุ่งชนเข้ากับอาคารโดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตามผู้ประกอบการรถประจำทางออกมาขอโทษต่อกรณีดังกล่าว พร้อมจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาล รวมถึงค่าเสียหายอื่นๆที่เกิดขึ้น การปรับขึ้นค่าไฟในเดือนเมษายนนี้นะครับส่งผลให้ต้นทุนการดำเนินธุรกิจของระบบขนส่งสาธารณะในไต้หวันเพิ่มสูงขึ้นครับ กระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าปัจจุบันรถบัสระหว่างเมือง ยื่นขอปรับขึ้นราคาโดยสารแล้ว ขณะเดียวกันนะครับบริษัทรถไฟไต้หวันก็กำลังหารือเพื่อปรับขึ้นราคาโดยสารด้วยเช่นกันครับด้านรถไฟฟ้าความเร็วสูงไต้หวันเปิดเผยว่าจะมีการหารือเพื่อพิจารณาว่าควรปรับขึ้นราคาบัตรโดยสารตามหรือไม่
ค่าไฟที่จะเพิ่มสูงขึ้นในเดือนเมษายนส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของผู้คนและคาดว่าจะส่งผลต่อการขนส่งสาธารณะด้วย รถไฟไต้หวันกรมขนส่งและรถไฟความเร็วสูงต่างมีข่าวว่าอาจปรับเพิ่มขึ้นค่าโดยสาร รถไฟใต้ดินไทเปชี้ให้เห็นว่าราคาค่าไฟคิดเป็น 13% ของต้นทุนการดำเนินงาน จึงกำลังพิจารณาว่าจะปรับขึ้นค่าโดยสารหรือไม่ ส่วนรถไฟความเร็วสูงระบุว่ากำลังพิจารณาเรื่องนี้เช่นเดียวกัน ทางด้านรถไฟไต้หวันที่ถูกระงับการปรับขึ้นค่าโดยสารมาเป็นเวลา 29 ปี หวังกัวไฉรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมกล่าวเมื่อวันที่ 20 ว่าการรถไฟไต้หวันกำลังพิจารณาการปรับค่าโดยสาร กรมขนส่งสาธารณะก็ได้หารือเกี่ยวกับการปรับค่าโดยสารเมื่อเร็วๆนี้ และมีการเสนอให้มีการปรับขึ้นเช่นกัน
เทศกาล Grasstraw Festival 2024 มีกำหนดการจัดขึ้นในวันที่ 16 ถึง 24 มีนาคม ที่ศูนย์ศิลปะการแสดงจาอี้ โดยในปีนี้ครับ ได้เชิญผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ และแรงงานต่างชาติชาว Indonesia รวมถึงชาวเวียดนาม มาร่วมจัดบูธแสดงอาหารและวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อเพิ่มสีสันให้กับงานในครั้งนี้อีกด้วยครับ
ผู้คนต่างเต้นไปตามเสียงเพลงอย่างมีความสุข เทศกาล Grasstraw Festival ปี 2024 จัดขึ้นที่ศูนย์ศิลปะการแสดงเทศบาลเมืองเจียอี้เป็นเวลา 2 สัปดาห์ติดต่อกัน ตั้งแต่วันที่ 16-24 มีนาคม คณะนาฏศิลป์ของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ชาว Indonesia ได้จัดเวิร์กช็อปการเต้นแบบ Indonesia ที่จัตุรัสกลางแจ้งของศูนย์ศิลปะการแสดงเทศบาลเมืองเจียอี้เมื่อวันที่ 16 มีนาคม เพื่อถ่ายทอดขั้นตอนพื้นฐานของการเต้นแบบ Indonesia ให้แก่ประชาชนฟรี
Kami sering diundang untuk acara multi budaya, memperkenalkan budaya dari Asia Tenggara dan datang di tempat ini sudah keempat tahun, keempat kalinya kami ada ikut acara seperti ini. Tujuan kami juga untuk mengenalkan budaya kepada masyarakat Taiwan.
คณะนาฏศิลป์อินเซิงซิ่งฝูประกอบด้วยกลุ่มผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่จาก Indonesia และลูกๆของพวกเขา พวกเขามาจากทั่วไต้หวันแต่มีความผูกพันกันอย่างแนบแน่นด้วยภูมิหลังทางวัฒนธรรมและประสบการณ์ชีวิตที่มีร่วมกัน ตลอดหลายปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ก่อตั้ง คณะนาฏศิลป์นี้มุ่งมั่นที่จะสืบสานวัฒนธรรม Indonesia ระดมพลังของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และส่งเสริมการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างไต้หวันและ Indonesia เทศกาลศิลปะนี้ยังได้จัดให้มีพื้นที่อาหารเลิศรสอาทิอาหารจากประเทศต่างๆ พร้อมด้วยบูธขายของที่เต็มไปด้วยสีสันจากประเทศต่างๆ เพื่อให้ผู้คนสามารถลิ้มรสอาหารเวียดนาม Indonesia และอาหารเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จานพิเศษอื่นๆ โดยไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศ
Rồi mình lại đây mình bán là cũng thấy cũng vui, rồi quen rất là nhiều chị em Việt Nam nè, người Đài nè, Philippines, Campuchia nè, rồi rất là nhiều chị em lại ủng hộ, rồi mình bán nói chung là mình bán cũng rất là nhiều.
พื้นที่จัดแสดงอีกด้านหนึ่งได้รับการดูแลร่วมกันโดยลูกหลานของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และแรงงานต่างชาติ 1095 และทีมอาสาสมัครเวียดนามในเจียอี้ นำเสนอเรื่องราวของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และแรงงานชาวต่างชาติ เชื่อมโยงกับผืนดินผ่านรูปแบบนิทรรศการที่หลากหลายในไต้หวัน โดยหวังว่าการนำเสนอแง่มุมต่างๆ จะทำให้ประชาชนเข้าใจชีวิตของผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และแรงงานต่างชาติในไต้หวันได้ดีขึ้น
ไต้หวันจะมีการแบน TikTok ตามรอยสหรัฐและอินเดียหรือไม่นั้น ล่าสุดนายถังฟงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเปิดเผยว่า TikTok นั้นถือเป็นโปรแกรมอันตราย ซึ่งปัจจุบันไต้หวันไม่อนุญาตให้ใช้แอปพลิเคชันนี้ในหน่วยงานของภาครัฐครับ ส่วนจะมีการแบนไม่ให้ประชาชนใช้งานด้วยหรือไม่นั้นยังคงต้องรอการพิจารณาจากสภาบริหาร
TikTok เผชิญภาวะถูกห้ามใช้ในสหรัฐไต้หวันจะตามรอยหรือไม่นายถังเฟิงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลได้ตอบกระทู้ของสสในสภานิติบัญญัติเมื่อวันที่ 19 ว่าร่างกฎหมายความปลอดภัยข้อมูลข่าวสารที่ส่งให้สภาบริหารพิจารณาเหมือนกับของสหรัฐในส่วนของการควบคุมโดยอ้อมต่อกลุ่มที่เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐในต่างแดน
不管它注册在哪里，我们都把它叫做危害国家资通安全产品，简称危害产品。
有没有明确就是针对抖音的部分？
所以TikTok 现在就是危害产品。
ถังเฟิงกล่าวว่า TikTok เป็นโปรแกรมอันตรายเมื่อวันที่ 20 ถังเฟิงได้ตอบคำถามเกี่ยวกับ TikTok อีกครั้งว่าไต้หวันจะแบน TikTok ไหม
所以呢，
那我们台湾没有办法禁吗？
即使它没有在台湾落地，但是我们目前就已经按照儿少法，好比方说中小学的校园等等，这个部分都已经做了限制啊，这些危害产品。所以即使是还没有落地，有一些措施我们可以先做。
โปรแกรมอันตรายถูกห้ามในภาครัฐและสาธารณะการห้ามในภาคเอกชนยังคงต้องให้สภาบริหารพิจารณานักวิชาการบางคนกล่าวว่าปกติคุณสามารถเชื่อมต่อกับต่างประเทศได้โดยการติดตั้งซอฟต์แวร์ VPN ที่จริงแล้วผลของการควบคุมไม่ให้มีแหล่งจำหน่ายในท้องถิ่นนั้นดีกว่าการแบนโดยตรง
有一些真的是红线来讲，我们当然是应该要把它阻绝掉。但是如果说是在大部分的情况底下，那我会觉得说让它落地，然后我们要求它管制，让它下架。
นายถังเฟิงกล่าวว่ากฎหมายปราบปรามการต้มตุ๋นของกระทรวงมหาดไทยระบุให้แพลตฟอร์มโฆษณาต่างประเทศที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่จะต้องจดทะเบียนกับกระทรวงดิจิทัลของไต้หวันโปรแกรมที่เป็นอันตรายก็จะถูกสั่งให้ถอดออกไปซึ่งได้มีการทำความเข้าใจกับ LINE Facebook และ Google แล้วส่วนผู้บริหาร TikTok สิงคโปร์ก็ได้มาทำความเข้าใจกับกระทรวงดิจิทัลไต้หวันในช่วงก่อนตรุษจีนที่ผ่านมาแล้ว
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ